รีวิว e-reader เครื่องแรกของมิมี่ ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ ทำไมถึงซื้อเครื่อง e-reader ช่วงนี้มิมี่อ่านหนังสือเยอะขึ้น เพราะอยากเปลี่ยนเวลาว่างไถโซเชียลมาอ่านหนังสือแทน แต่ส่วนใหญ่อ่านตอนกลางคืน สายตาก็จะล้าหน่อยๆ เลยเริ่มอ่าน e-books เพราะปรับฟอนต์ตัวใหญ่ได้ ไม่ต้องเพ่งเยอะ ปกติก็จะอ่าน e-book ใน iPad ไม่ก็มือถือ ถ้าอ่านไม่นานก็โอเค แต่ถ้าเจอเรื่องสนุกอ่านเพลินแบบหยุดไม่ได้ จอมีแสงสะท้อนอ่านนานๆก็เลยแสบตาค่ะ จึงสนใจเครื่อง e-reader แต่ตอนแรกไม่กล้าใช้ เพราะกลัวว่ามันจะทำให้ดองหนังสือเยอะขึ้น ขนาดเล่มปกติขั้นตอนยุ่งกว่ายังดองได้เพียบแล้ว แบบ e-book กดปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยไม่ต้องเดาเลยค่ะ ปลายปีก่อนมีโมเดลใหม่ออกหลายรุ่น ใจเริ่มบางค่ะ เลยตั้งภารกิจว่าจะไม่ซื้อเครื่อง e-reader จนกว่าจะเคลียร์กองดองสำเร็จ ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็น เขินเลยค่ะ แต่ก็นะ ใจมันเรียกร้อง ทำไมถึงเลือกเครื่องนี้ มีมี่ดูไว้หลายรุ่น เลือกอยู่สักพักเลย ได้ผู้ท้าชิงสองคนสุดท้าย คือ Meebook เอ็ม แปด ซี กับ Kindle Basic เอ็ม แปด ซี เครื่องหมื่นต้นๆ สเปคเทพน่าจะจบในเครื่องเดียวได้ ใช้ระบบ Android เลยลงได้ทั้งแอปอ่านหนังสือไทย Webtoon หรือ Kindle ส่วนเครื่อง Kindle เป็นของ Amazon เลยอ่านได้แต่หนังสือใน Amazon ซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษ มิมี่ก็สังเกตไลฟ์สไตล์ตัวเอง ถ้าหนังสือไทยจะชอบเก็บแบบเล่มมากกว่า เพราะสำนักพิมพ์ไทยทำของแถมเก่ง ไอเราก็ชอบสะสมซะด้วยสิ อีบุ๊กที่อ่านเลยเป็นภาษาอังกฤษเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวเล่มอังกฤษราคาสูง บางเล่มยังไม่มีในช็อปไทย ต้องรอนำเข้ามาอีก กระดาษหนังสืออังกฤษ พอตั้งไปนานๆ จะเป็นจุด foxing ง่ายกว่าด้วยค่ะ สรุปเลยเลือก Kindle Basic น่าจะเข้ากับมิมี่ที่สุดค่ะ เอาตรงๆ แค่สีมัทฉะก็ให้ใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว สีโทนเดียวกับสมุด Reading Journal ของมิมี่เลย เหมือนเป็น Destiny เลยค่ะ มาแกะกล่องเครื่องอ่านหนังสือ Amazon Kindle รุ่น Basic สีมัทฉะกันค่ะ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่อง Kindle Basic ความประทับใจแรกคือน้ำหนักเบากว่ามือถืออีก หน้าจอเหมือนกระดาษมากๆ ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่าหน้าสอนวิธีใช้อันเนี้ยเป็นกระดาษจริงๆค่ะ ปกติตอนเปิดเครื่องใหม่ เราต้องกดปุ่มเปิดใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันเปิดหน้านี้มาแต่แรกก็เลยงงๆค่ะ ขั้นตอน setup ก็ไม่ยุ่งยาก กดตามที่หน้าจอบอกได้เลย ถ้าเรามี Kindle ในมือถืออยู่แล้ว ก็ sync ได้อัตโนมัติค่ะ นอกจากตัวเครื่องแล้ว ในกล่องก็ยังมีหนังสือคู่มือที่เรามักไม่อ่านกัน กับสายชาร์จ ยู เอส บี ซี แต่ไม่มีหัวชาร์จมาให้ ตอนชาร์จใช้หัวชาร์จทั่วไปได้เลย หรือชาร์จกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ มาลองเปรียบเทียบขนาดเครื่องกันนะคะ Kindle Basic หน้าจอขนาด หก นิ้ว เทียบกับหนังสือ Pocketbook สมุดขนาด บี หก iPhone iPad มิมี่เลือกเคสมาสองแบบเลยค่ะ แบบเปิดปิดได้ เอาไว้พกเวลาไปข้างนอก จะได้ป้องกันหน้าจอ ส่วนแบบเคสใส เน้นเบาๆ ไว้อ่านที่บ้าน แล้วก็อยากตกแต่งน่ารักน่ารักค่ะ จริงๆ มิมี่เห่อมาก ออกแบบสติกเกอร์เรียบร้อย เอาไว้ติดได้ทั้งเครื่อง e-reader ทั้งสมุด journal เลยค่ะ กำลังรอผลิตน่าจะมาสัปดาห์หน้านะ ตอนนี้เลยขอติดเล่นๆแค่นี้ก่อนค่ะ ข้อดีคือแบตอึดมาก หน้าจอ e-ink ใช้พลังงานแค่ตอนเปลี่ยนหน้า ถ้าเปิดค้างไว้เฉยๆ แบตไม่ลดเลยค่ะ และเมื่อเข้าโหมด Sleep หน้าจอจะแสดง lock screen ตลอดเวลา ไม่ดับไปไหน คล้ายกับวางหนังสือตั้งไว้ รอให้เปิดอ่านต่อได้ตลอดเลยค่ะ หรือถ้าใครชอบจอแบบดับสนิท ก็กดปุ่มค้างไว้ กด Screen Off ได้ค่ะ แบตเตอรี่ชาร์จทีอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ อ่านสบายตา หน้าจอ e-ink ไม่มีแสงสะท้อน เลยเหมือนอ่านกระดาษจริงๆ ที่มืดๆก็อ่านได้ เพราะมีไฟ front light ในตัว เป็นแสงนุ่ม ไม่ทำให้ตาล้าแบบแสงในจอมือถือ ปรับตัวอักษรได้ เลือกฟอนต์ ขนาดตัวอักษร ความหนาได้ตามชอบเลย เบาและพกพาง่าย น้ำหนักเบากว่ามือถือ ไม่เมื่อยมือเวลาอ่านนานๆ แล้วก็ฟังก์ชันที่มิมี่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าแตกต่างจากตอนอ่านใน iPad ก็คือ มันจะมีฟังก์ชัน WordWise ซึ่งจะโชว์คำแปลของศัพท์ยากๆให้อัตโนมัติ แล้วก็ลง Dictionary ภาษาไทยได้ฟรี โดยส่งไฟล์ลงเครื่อง Kindle ได้เลย Amazon มีโปรลดราคาหนังสือบ่อยมากๆ เหลือเล่มละ หนึ่งถึงสอง ดอลลาร์บ่อยๆ หรือหนังสือฟรีก็มีเยอะ ที่มิมี่ถูกใจมากๆ ก็จะเป็นหนังสือ Amazon Classic เล่มดังๆ อ่านได้ฟรีหมดเลย มีทั้งนิยายของ Jane Austen Wizard of Oz Alice in Wonderland เฉพาะหมวดนี้มิมี่เก็บไว้เป็นร้อยเล่มละ คุ้มค่าเครื่องมากๆค่ะ มาดูข้อเสียกันบ้าง อ่านได้แค่หนังสือจาก Amazon หนังสือไทยในเว็บ นายอิน เว็บตูน อ่านไม่ได้ค่ะ หน้าจอขาวดำ ไม่เหมาะกับการอ่านการ์ตูน หนังสือที่มีสีสัน ตอนอ่านใน iPad เราเลือกสีไฮไลท์ได้ แต่ในนี้ก็ใช้ได้แค่สีเดียวค่ะ ไม่ลื่นไหล หน้าจอ e-ink ไม่ตอบสนองเร็วเท่าจอแท็บเล็ตหรือมือถือ ตอนกดปุ่มต่างๆจะหน่วงนิดนึง เป็นเรื่องปกติค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยเพื่อนๆตัดสินใจเลือกเครื่องถูกใจได้นะคะ ใครชอบการจดบันทึกหรือหนังสือก็ฝากกดติดตาม Mimi's Plan กันนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ